ตอนที่หนึ่งร้อย แปดสิบสอง เรื่องที่เจ็ด เรื่องเด็กห้าร้อยคน ว่าด้วยสิ่งที่เป็นที่รัก ว่าไว้ดังนี้ เรื่องเด็กห้าร้อยคน ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาประทับอยู่ในพระเวรุวัน ทรงปรารภเด็กห้าร้อยคน ในระหว่างทาง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ศีลทัสสนะสัมมปันนัง ธัมมัตถ สัจจวาทินัง อัตตโน กัมมะกุปพานัง ตัญชโนกุรุเตปิยัง ดังนี้ ชนย่อมทำท่านผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และทัศนะผู้ตั้งอยู่ในธรรม ผู้มีปกติ กล่าววาจาสัตย์ ผู้กระทำการงานของตนนั้น ให้เป็นที่รัก ดังนี้ พระศาสดาเสด็จบิณฑบาต พบเด็กห้าร้อยคน ว่าไว้ดังนี้ ความพิสดารว่า ในวันหนึ่ง พระศาสดามีภิกษุห้าร้อยเป็นบริวาร พร้อมด้วยพระอสีติมหาเถระ เสด็จเข้าไป ในกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ได้ทอดพระเนตรเห็นเด็กห้าร้อยคน ยกกระเช้าขนม ออกจากเมือง แล้วไปสวนในวันมหรสพวันหนึ่ง แม้เด็กเหล่านั้นถวายบังคมพระศาสดาแล้ว ก็หลีกไป ไม่กล่าวกับภิกษุแม้สักคำหนึ่งว่าท่านขอรับ รับเอาขนมดังนี้ พระศาสดา ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ในการที่ภิกษุเหล่านั้นไปแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จักฉันขนมไหม ดังนี้ ภิกษุ กล่าวว่าขนมที่ไหนพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า เธอทั้งหลาย ไม่เห็นพวกเด็กถือกระเช้าขนมเดินผ่านไปแล้วดอกหรือ ภิกษุกล่าวว่า พวกเด็กเห็นปานนั้น ไม่ถวายขนมแก่ใครๆพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เด็กเหล่านั้น ไม่นิมนต์เราหรือ พวกเธอ ด้วยขนมก็จริง ถึงกระนั้น ภิกษุผู้เป็นเจ้าของขนม กำลังมาข้างหลัง ฉันขนมเสียก่อนแล้วไปจึงควร ตามธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมไม่มีความริษยาหรือความประทุษร้ายแม้ในบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระศาสดาตรัสคำนี้แล้ว จึงพาภิกษุสงฆ์ ไปประทับนั่งใต้ร่มเงา โคนไม้ ต้นหนึ่ง พวกเด็กเห็น พระมหากัสสปะเถระเดินมาข้างหลัง เกิดความรักขึ้นมีสรีระเต็มเปี่ยมด้วยกำลังแห่งปีติ วางกระเช้า ไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ยกขนมพร้อมทั้งกระเช้าทีเดียว ถวายแล้ว กล่าวกับพระเถระว่านิมนต์รับเถิดขอรับ ลำดับนั้นพระเถระกล่าวกับเด็กนั้นว่านั่นพระศาสดา พาภิกษุสงฆ์ ไปประทับแล้วณที่โคนไม้ พวกเธอจงถือไทยธรรมไปแบ่งส่วนถวายภิกษุสงฆ์ พวกเด็กรับคำว่าดีละดีละขอรับ แล้วกลับไปพร้อมกับพระเถระทีเดียว ถวายขนมแล้ว ยืนมองดูอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ได้ถวายน้ำในเวลาฉันเสร็จดังนี้ พวกภิกษุโพลธนาพวกเด็กผู้ถวายขนม ว่าไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายโพลธนาว่า พวกเด็กถวายภิกษาเพราะเห็นแก่หัวหน้า ไม่ต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ พระมหาเถระ ทั้งหลายด้วยขนม เห็นพระมหากัสสปะเถระแล้ว ถือเอาขนมพร้อมด้วยกระเช้านั้นแลมาแล้วดังนี้ พระศาสดาทรงยกพระมหากัสสปะเป็นนิทัศนะว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นแล้ว ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เช่นกับพระมหากัสสปะผู้บุตรของเรา ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมทำการบูชาด้วยปัจจัยสี่แก่เธอโดยแท้ ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ศีลทัสสนะสัมมปันนัง ธัมมัตถสัจจวาทินัง อัตตโน กัมมะกุปพานัง ตัญชโนกุรุเตปิยัง ดังนี้ ชนย่อมทำท่านผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และทัศนะผู้ตั้งอยู่ในธรรม ผู้มีปกติกล่าววาจาสัตย์ ผู้กระทำการงานของตนนั้น ให้เป็นที่รักดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า ศีลทัสสนะสัมปันนัง คือผู้ถึงพร้อมด้วยจตุปาริสุทธิศีล และความเห็นอันชอบอันสัมปยุตด้วยมรรคและผล บทว่าสัมมัตถะ คือผู้ตั้งอยู่ในโลกุตรธรรมเก้า ผู้มีโลกุตรธรรมอันทำให้แจ้งแล้ว บทว่าสัจจวาทินัง คือ ชื่อว่าผู้มีปกติกล่าววาจาสัตย์ด้วยสัจจญาณ เพราะความที่สัจจะสี่อันท่านทำให้แจ้งแล้ว ด้วยอาการสิบหก บทว่าอัตโนกัมมะกุปพานัง คือสิกขาสาม ชื่อว่าการงานของตน เพราะบำเพ็ญสิกขาสามนั้น บทว่าตังชะโน คือโลกิยมหาชน ย่อมทำบุคคลนั้นให้เป็นที่รัก คือเป็นผู้ใคร่จะเห็น ใคร่จะไหว้ ใคร่จะบูชาด้วยปัจจัยสี่โดยแท้ ในเวลาจบเทศนา เด็กเหล่านั้นแม้ทั้งหมดได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลดังนี้แล จบเรื่องเด็กห้าร้อยคนเพียงเท่านี้